อย่าลืมนะ ว่าถ้าเราจะทำความเข้าใจเรื่อง A inverse ของ3คูณ3ให้ไปทำให้เข้าใจแม่นทีละเรื่อง เรื่องแรกเข้าใจคำว่า minor หรือยัง นะเข้าใจคำว่า minor หรือยัง ถ้ายังไม่เข้าใจกลับไปทวนอีกรอบหนึง minor คืออะไรนะคะ ถามใครดี ถาม ใบตอง minor คืออะไรนะคะ ความหมายของ minor minor คืออะไรคะ หาเจอไหมคะ minor คืออะไร minor คืออะไรเปิดกลับไปดู
ตัดแถวที่ i หลักที่ j ออกค่ะ
อะไรที่ต้องตัดแถวที่ i เอาใหม่ det ที่เกิดจากการตัดแถวที่ i หลักที่ j ออกโอเค det ที่เกิดจากการตัดแถวที่ i หลักที่ j ออก โอเค ตัวที่สองต้องเข้าใจคำว่า cofactor cofactor มีสูตรใช่ไหมคะ น้องพิมพ์ cofactor มีสูตร cofactor ij จะเท่ากับอะไรนะคะ สูตรค่ะสูตร สูตรกับสูตรอยู่หน้าไหน เมื่อกี้ minor อยู่หน้า35อ้าว cofactor อยู่หน้า37cofactor อยู่หน้า37 cofactor ij ใครไม่คล่องไปท่องไปดูไม่ใช่ไปดูทำความเข้าใจตั้งแต่แรกนะ cofactor ij เท่ากับอะไรนะคะ-1กำลัง i บวก j คูณกับ minor ij ซึ่งเราเรียนบอกว่าก็ไอ้-1กำลัง i บวก j อ่ะที่เราเขียนเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบไปข้างหน้า minor นั่นแหละ คือพูดง่ายๆ cofactor เนี่ยก็คือ minor อ่ะแล้วก็มีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า ใช่ไหม โอเค ทีนี้มาถึงพอเราเข้าใจคำว่า cofactor adjoint หรือ matrix ผูกพันนะนักเรียนบอก adjective ไม่ใช่นะ adjoint เมื่อกี้บอกว่า adjoint A คืออะไรนะคะ adjoint ก็คือ matrix cofactor แล้วทำ transpose เช่น สมมุติว่า A เป็น matrix 3คูณ3ทำ cofactor มา 9 ตัวทำ cofactor เสร็จเอา cofactor มาเรียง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 กันใน matrix เสร็จแล้วจับทำ transpose ทันไหมคะ เสร็จแล้วจับทำ transpose ทีนี้พอเราได้เวลา A inverse เนี่ย A inverse เมื่อกี้เพิ่งมีสูตรใช่ไหมคะ เอาถามสดๆเลยนี่แหละสูตรเมื่อกี้นี้มังกรเมื่อกี้ A inverse สูตรว่าอะไรนะคะ A inverse เท่ากับ เพิ่งเรียนเมื่อกี้แป๊บๆนานเมื่อกี้เลย A inverse เท่ากับอะไรนะ หน้า55เมื่อกี้เลยอ่ะหน้า55เอาตอบไม่ได้เหรอลูก เอาไม่ปิดอีกแล้ว เอาไม่ปิด ถามใครดีถามอาหมุยแล้วกันอาหมุยA inverse เมื่อกี้มีสูตรว่า
หนึ่งส่วน det A คูณกับ adjoint A ค่ะ
โอเค A inverse คือ1ส่วน det A คูณ adjoint A